การรับแสงทิพย์นิพพาน ทุกท่านรับได้โดยตรง กำหนดจิตคิดถึงพระบิดา อัญเชิญพระมาประทับศีรษะเรา ขอพระพุทธเจ้าโปรดมาประทับ เต็มหน้าเต็มตัว จิตเราเป็นแก้วใส วางไว้ตรงกลางระหว่างดวงตา ให้ภาวนา พระคาถา พุทโธนะโมพุทธายา ลูกขอรับแสงทิพย์นิพพาน แสงชาพนารังสี แสงบุญบารมีพระพุทธองค์ ลูกตั้งใจจะเป็นคนดี มีศีลห้าครบเคารพพระรัตนตรัย ลูกพร้อมที่จะตายได้ทุกนาที มีจิตมุ่งหมายคือพระนิพพาน ขอแสงทิพย์อริยธรรม ลบล้างกิเลสตัณหาอวิชชา ลูกไม้ปรารถนา เป็นเทวดาพรหมไม่ว่าชั้นใด สิ้น ขอองค์สมเด็จพระจอมไตร โปรดประทานอภัยลูกหลงผิด ติดในวัฏสงสา น แสงทิพย์นิพพานพระพุทธองค์ คือทางวิมุตติหลุดพ้นอันตราย อิทธิฤทธิพระพุทธนิมิตัง ขอเดเดชะเดชัง ขอเดเดชัง พยานอันตรายสูญสิ้นหายไป ด้วยพระพุทธบารมี แสงทิพย์นิพพานช่วยถูกท่านพ้นภัย